The feeling's worth it.
ยกมือมา
We're getting down, down, down.
กับผมนายสุรชาติ สร้อยเรือน ห้อง เอ L สอง เลขที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อตำรวจแต่งตัวมาเพื่อเป็นสมาชิกในแก๊งซิ่งเพื่อมาสอบสวนคดีปล้นรถบรรทุก จนเขาได้เจอกับความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดี แต่ความสัมพันธ์พวกนี้มันเป็นอะไรที่ขัดต่องาน แต่เรื่องจะเป็นยังไงมารับชมและรับฟังสปอยหนังเรื่อง The Fast and the Furious เร็วแรงทะลุนรกได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่จู่ๆได้เริ่มปล้นรถบรรทุกขนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้น โดยทีมปล้นทีมนี้จะใช้วิธีบุกปล้นในระหว่างที่รถบรรทุกกำลังไปส่งสินค้าและสุดท้ายและผลการฝีมือระดับสูง และรถบรรทุกก็ถูกปล้นไป ตัดภาพมาที่ไบรอัน เขากำลังทดสอบรถแข่งของเขาอยู่ และผลสรุปสุดท้ายเขารู้สึกไม่พอใจกับความเร็วของรถแข่งของเขาสักเท่าไหร่ หลังจากที่เขาได้ทดสอบรถแข่งของเขาเสร็จเรียบร้อย แล้วไบรอันก็เลยมากินแซนด์วิชทูน่าที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งคาเฟ่แห่งนั้นชื่อว่า ทอเรโต ความจริงแล้วไบรอันไม่ได้ชอบทูน่าที่ร้านนี้ เพียงแต่ว่าติดสาวเฉยๆ มีอาทอเรโตเจ้าของร้านเป็นหญิงสาวหน้าตาดีที่สุด ไบรอันมาที่นี่ไบรอันอยากมากินมีอามากกว่าทูน่า ในระหว่างนั้นมีนักซิ่งกลุ่มหนึ่งเข้ามาในร้าน กลุ่มนั้นคือเหล่าเพื่อนๆของมีอา โดยมีสมาชิกก็คือวิน เลตตี้ ลีออน และเจสซี่ วินเพื่อนๆในกลุ่มที่แอบชอบมีอา เขาจึงไม่ค่อยพอใจกับการที่ไบรอันไปจีบมีอา วินเขาจึงมาหาเรื่องไบรอันจนสุดท้ายมีเรื่องชกต่อยกันทั้งคู่ ในระหว่างที่ทั้งสองสู้กันโดยมีริคคาริโตหรือดอม หนึ่งในเจ้าของร้านอีกคนเป็นพี่ชายของมีอา หัวหน้าของแก๊งรถซิ่ง ได้เข้ามาห้ามทั้งคู่เอาไว้ แล้วได้ไล่ไบรอันออกจากร้านของเขาในคืนนั้นเองไบรอันได้มายังสถานที่จัดการแข่งรถอย่างผิดกฎหมาย เพราะเขาหวังว่าจะสามารถเอาชนะให้ได้ในการแข่งรถในคืนนี้ เพื่อที่เขาจะได้กลายเป็นที่ยอมรับเทคเตอร์ที่ดูว่าเป็นขาใหญ่รู้จักคนไปหมด เขาเลยได้ไปทักทายไบรอันเพื่อคุยกันเรื่องรถ ไบรอันได้ตอบกับเทคเตอร์ว่าคืนนี้เขามารอดอมเพื่อที่จะต้องการแข่งรถกับดอม เมื่อดอมมาถึง และแน่นอนดอมจัดการแข่งขันขึ้นในการแข่งขันต้องใช้เงินพนัน สองพัน เหรียญ แต่ไบรอันไม่มีเงินพนัน เขาจึงเอารถของเขามาเดิมพัน การแข่งขันเริ่มขึ้น ทุกคนต่าง ต่างเบิ้ลรถกันอย่างเต็มที่สปีด ไบรอันค่อยๆแซงจากอันดับสุดท้ายจนในที่สุดเขาก็แซงทุกคันได้ แต่รถของเขาจะทำงานหนักเกินไปขีดจำกัด ช่วงสุดท้ายก็ทำให้ดอมแซงเขาเส้นชัยชนะไปได้แบบซิ่งแบบชิวๆ ไบรอันแพ้แต่เขายังยิ้มได้ กลับพูดขึ้นมาว่า เกือบจะเอาชนะดอมได้แล้ว ดอมหัวเราะพูดห่างๆ ยังไงไบรอันก็เอาชนะเขาไม่ได้ แล้วเขาก็ได้พูดออกมาว่ามันไม่สำคัญที่ห่างกันหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งไมล์ ชนะก็คือชนะ จากนั้นก็ได้มีวิทยุแล้วเข้ามาว่ากำลังจะมีตำรวจเข้ามา จะมาบุกจับรถจนทำให้คนที่ชุมนุมขับรถหนีไป คนละทิศคนละทาง ดอมจึงเอารถของเขาไปแอบซ่อนไว้ที่ตึกแห่งหนึ่ง แล้วก็เดินออกมา